เดือดนอกสนามโหมแมนยูเล็งปาดหน้าอาร์เซนอลดึงตัวชูอาเมนี่เติมแดนกลาง มีรายงานว่าแมนยูเตรียมเดินเครื่องปาดหน้าอาร์เซนอลเพื่อกระชากตัวออเรเรียง ชูอาเมนี่มิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้แมนยูไนเต็ดเพิ่งได้ตัวเมสันเมาท์มิดฟิลด์เลือดผู้ดีมาร่วมทีม หลังจากที่เขาตกลงค่าตัวของแข้งรายนี้กับเชลซีได้ในราคาราวๆ 60 ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่หยุดการเสริมทัพนักเตะกองกลางไว้เพียงเท่านี้ เพราะล่าสุดสื่อดังแดนกระทิงดุได้รายงานว่าเอริกเทนฮากกำลังผลักดันให้ทัพปีศาจแดง เดินหน้าเซ็นสัญญากับชูอาเมนี่ที่เพิ่งย้ายจากโมนาโกไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปีก่อนด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตาม ดาวเตะชาวฝรั่งเศสยังตกเป็นข่าวกับอีกหนึ่งทีมในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นั่นก็คืออาร์เซนอลที่มองว่านักเตะกำลังเจอกับสถานการณ์แย่งตัวจริงที่มากขึ้น หลังทัพโลสบลังโกสเพิ่งจัดการดึงตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีม ในรายงานอ้างว่าทีมดัง จากเมืองแมนเชสเตอร์ ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของทัพราชัน เกี่ยวกับการย้ายทีมของชูอาเมนี่ไปแล้วด้วย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวเดอะไทเกอร์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ